지금, 지금, 지 โบชูแม่ยังโบชูสสวัดีค่ะแม่เฮะให้แม่ร้องอะไรไงให้แม่ร้องให้ทั้งวันเลย่ไง ไปทางนู้นไปเดี๋ยวพ่อพาไปมีปลากระเป <strong>. ็ดไปเดี๋วอะไรอะมีปลากระเป็ดเนาะเอามาปลาสูยดูกันนะมูนอ

ไม่ลงคอนนะไปด้านข้างขี่ไปค่ะให้ปูเซ็ผ่านก่อนก็ได้ให้เปเบไปก่อนให้เปเบไปก่อนบูโนอออะครับนสต็อปบูโนอสต็อปเด็ดปลาเซ็ตและปูเซ็ดชุดีเห็นบ่อน้ำเนี่ยมีเป็ดไหมอ๋อไรป่ะจะไปดูกันนะ

alors maintenant, on va continuer la balade. Ah, on peut continuer par là. Si on continue la le va être tout up, mais pas trop strong up. Je pense que c'est mieux que nous faisions ça grand up et ensuite ils se sont flat de nouveau. De la façon dont nous sommes Parce que c'est pas ce que On va repasser par là parce que là-bas, sinon, c'est que cool de la montée pour retourner là-bas. Oh, t'as right, vu On va revenir là-bas. Pourquoi la voiture est garée en haut Est-ce juste que le chemin il fait demi-tour Quoi Quoi Ah, ma laille là. จะตกน้ำทำไมต้อเอา้าอยากตกน้ำาไงหนาวนะแม่แล้กตกน้ำไม่ตกน้ำ,ไม,นำไม่เอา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 ไม่ตกทางนี้เออไปทางนี้ค่ะไปค่ะตูดวดเชอรี่อันนเฟดูทงตูดวดตรงไปม่ตกน้ำตกน้ำไม่ตกปวกลวตัวตัวอะไต้องโล Mama. Regardez ça, bye. Ils vont se crier. Bonjour. Bonjour, Bonjour. Bonjour. C'est bon, papa. Oui. Regarde, cette petite fille elle a une avec un klaxon. Wow. Mais le mien il est cassé. C'est pas grave, on t'achète pas une sonnette. Oui, c'est bon. beaucoup mieux qu'un klaxon. eh, eh, eh. ah Il n'y a pas de forme pour, euh, pour observer le dessin. Ah.

Sapa sapa di mah? isi. Hap. oke Ale. Ale.

พ้พี่ดื่มวาสีลกูกพี่ดื่มให้เสร็จ

รันเล่นกับเพื่อนได้นะลูกเด็กผู้หญิงเนี่ยเล่นเด็กผู้หญิงใช่เขาเป็นผู้หญิงไม่เล่นกับเพื่อนได้นะลูก มีคนมาเพิ่มแล้วอาลงโอ้โมีสายอะเอาตกก,ก็ได้ไม่เจ็บไงอ้าวลองดีล่ะขึ้นสิอ๋อไม่ได้แต่ทุกปฏิทิดมือไม่ถึงมือไม่ถึงลูกแล้วันอื่นไหม เออเออเอออันนี้ยังเล่น <apps> ไม่ได้ลูกมุ้ต้องเล่นอันอื <apps> ่นนะคะไปขี่มอสซิล่ะใช่ไหมอ่ะ องดูสิละอันนี้อันนี้จับด้วยลูกจับไตยจับไตยเอออะได้อยู่นะได้อยู่นะเอ่าเอ้าเอาเก่งอ่ะเฮ้ยเก่งเก่งเก่งมากชบพิยง ค่อยหลังลงเอาขาลงเอาขาลงเอาขาเหยียบลงขาเหยียบเหยีบเหเดี๋ยวเดีวอ่าฮะอะรจับอะมาเด็กส่งปาปลาขบกงขบกงอะไรตเดกสปา Ờ... là? Par le toboggan, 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 viens. Par le toboggan, viens. Par le toboggan, viens. Par à, à? Ờ, à. toboggan, nó à, à, ดิไปดูปฏะติการบ้านไปดูดิในปฏิกบัานมีอะไรไปไหมอะไรเอามาว่าไปดู ครับแม่เ้ยเฮ้ย,ย,ยเระวังตกระวังตกกระโดโดได้ไหมล่ะจูปุ๊โซเต้ฮะกาเปล่าตะเปล่าอ่ะอะลงดิ ขี่คอกซีนเนลก็เป้าไปขี่เต่าทองเป้าไปขี่เต่าทองไหมเนี่ยเห็นไหมคอกซีเนลนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย,ย <Yeah. S 1> เอเลฟโอมี่มดใส่ไหม <Yeah. S 1> ไปดิเด็กซองตูเซลอ่าตูเซลก็อมอฟเฟอ๋อหละ่ะ นะเนี่ยเอาเอาเอาโยกโยกโยกไอ้โยกโยกโยก,โยก,โยกอันนี้ขี่สองคนต้องให้รันมาเล่นด้วยไหม อยากอยู่ข้างหลังราชอามานั่งอาเลยอนิวะ tu. T'arrêtes, deh. Deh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 , Allez. Pas Alors, allez. deh. Deh, deh. Merci, deh. Merci. Dis merci, je vais. ขี่มดเหรออะไรขี่เลยครับรานอันนี้ตัวอะไรภาษาไทยอะ่ะเอ,มเอมไม่รู้อ๋อไม่รู้แล้วอะไม่รู้เหรอครับอะไรลูกเต่าเต่าทองโอ้โห้เบ้าว เดี๋ยววันนี้เราต้องไปจับพเพราะว่าคือลาวาลาวาลาวาไม่ใช่ลาวาลาวาอ่ะทำได้ไหม ยาวๆสลูกยืนละก้าวยาวๆค่ะตายถ้าอย่างเงี้ยอไม่เป็นไรลองอีกทีนึงอย่านั่งถ้ารันนั่งมันจะล้มแม่บอกให้ยืนละก้าวยาวๆไม่เป็นไรค่ะอ่ะพมจะมสดงให้เห็นถึง Mais on va faire un autre jeu rigolo, vous oh Ah, qui c'est qui dans la maison Allez, Ah mais on rentre, on, rentre pas, on, rentre pas dans, on rentre pas dans une maison par la fenêtre <laughs> C'est ça, dada Mais c'est un jeu rigolo ah. Youhou Piment ah. ไม่ต้องกลัวหรอกลูกแค่เนี้ยตกก็ไม่เจ็บเพราะว่ามีทรายเนาะม,มีทรายแล้วก็ไม่สูงค่ะอ,อ้าวมุนโก็รอก่อนสิลูกรอพี่ทำให้ดูก่อนลูก ยกขา,าสูงอีกนิดนึงสิลูก <c oughs> แล้วทำยังไงต่อแบบนี้เหรอแันี้แบบนี้เดร๋ยแบบันน่

that's on, come Aïe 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 aïe! les pieds par terre? Aller, mais je peux drive. Si Tu tiens par les mains et tu, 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 tu glisses les fesses pour que tu ailles les pieds juste par terre. Tu dire que je glisse mes fesses? bien. ไปไหนเนาะโอ๊ยตายตายตายเล่นทรายเดี๋ยวเสื้อผ้าสกรปรกเหมือนไหมคะ